สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ลืมพี่ลินแล้วบ่ หายไปอีกแล้วนะคะ พี่ลินก็จะเป็นแบบนี้ พุๆโผล่ๆนะคะ จะเป็นสักระยะสักระยะ โดยเฉพาะระยะนี้นะ เพราะว่าพี่ลินกำลังแบบว่า ขึ้นรับตำแหน่งใหม่ไง คือความลงตัวมันยังบ่ได้ไอ้นี่เท่าใด ก็เลยมีความวุ่นวายในการงาน หัวสมองคิดแต่เรื่องงานอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าพี่ลินเฮ็ดงานค่อนข้างที่จะหลายนะช่วงนี้ เพราะว่าเฮ็ดงานเริ่มจะเฮ็ดงานตั้งแต่วันพฤหัสจนถึงวันจันทร์เลย คือวันอาทิตย์ก็ต้องทำ แต่ว่าต่อไปนี่งานมันเริ่มจะลงตัวแล้ว ก็คือสิแบบว่าวันอาทิตย์ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดแล้ว อาจจะพักผ่อน วันอาทิตย์บางหันนะ พี่ลินไปเฮ็ดงาน ถ้าบ่ไปก็บ่ได้ เพราะว่ามันเป็นไอ้ พี่ลินต้องไปควบคุมคุณภาพของไอ้ผลิตภัณฑ์น่ะเนาะ ถ้าเกิดว่าไลน์เขาเฮ็ดงานแล้วบ่มีคนคอยควบคุมผลิตภัณฑ์ ควบคุมคุณภาพ มันก็สิคล้ายๆว่างานมันจะออกมาแย่ไง พี่ลินมันเป็นหน้าที่ พี่ลินก็เลยต้องไปนะ แต่ว่าไปได้ก็เฮ็ดงานไปแค่ 5 ชั่วโมงก็กลับบ่ไหว เมื่อยเจ้าของ กลับมานอนบ้านดีกว่าเนาะ มื้อนี้นะคะ จะมาเข้าเรื่องกันเลย มาเอา subject ของเราดีกว่า มาเอาแบบหัวข้อของเราวันนี้นะคะ มันมื้อนี้นะคะ พี่ลินสิมาเม้ามอยเรื่องผู้ชาย ห่างหายไปดนกับเรื่องผู้ชายนะคะ เพราะว่าหมกมุ่นอยู่กับเรื่องงานนะคะ พี่ลินนะคะ มื้อนี้สิมาบอกผู้บ่าวน้อยอยู่ออสโลนะ ถ้าใครที่เป็น FC ของพี่ลินนะคะ FC ตัวยงจะรู้ว่าพี่ลินจะคุยกับเด็กน้อยหลายคนนะคะ มีหำหลายตอนให้เลือกนะคะ แล้วหำตอนนั้นนะคะ ที่อยู่ออสโล ที่พี่ลินบอกว่าเขาหายไป เธอ เขากลับมาง้อดิฉัน บ่แม่นว่ามาง้อหรอก ก็บ่ได้ผิดกัน คือต่างคนต่างไปนั่นแหละ เขาก็ติดต่อกลับมา แต่ติดต่อกลับมาโดนแล้วล่ะ หลายอาทิตย์แล้ว อาทิตย์ที่แล้วนะมั้ง แต่พี่ลินบ่ได้มีเวลามาอัปเดตเนาะ มาอัปเดต มาลงคลิปให้เฮ็ด ก็ได้ มื้อนี้วันหยุดก็เลยถือโอกาสมาเล่า นางส่งข้อความมา ที่จริงพี่ลินก็ลบเพื่อนไปแล้วนะ พี่ลินก็ลบเพื่อนลบอะไรจากสแนปไปแล้ว คือถ้าเกิดว่าคนไหนที่เสียไปแล้ว พี่ลินก็คือจะคัดออกนะคะ จะคัดออกจากชีวิตนะคะ ดิฉันจะไม่เก็บไว้นะคะ ให้เป็นที่รกรุงรังนะคะ ในห้องแชทของดิฉันนะคะ นางส่งข้อความกลับมานะคะ นางก็ส่งความหล่อของนางนั่นแหละ ความเซ็กซี่ของนางนั่นแหละกลับมานะคะ ก็เปลือยท่อนบนให้เห็นซิกพงซิกแพคนั่นแหละ กะสิกะสิว่ามา โอ้ย มาต่อยอีเฒ่านี่อีกจักหน่อยกันนะ เนี่ยนะ เผื่อมันสิหลงรัก เผื่อมันสิมีเวลามาหากู อย่างประมาณนี้นะคะ นางก็ส่งสแนปกลับมา มาคุยโน่นนั่นนี่ พี่ลินก็ตอบปกติตามมารยาท ก็คือจั่งที่บอกบ่ได้ทะเลาะกัน ก็คือหายๆกันไป เพราะว่าบ่มีเวลาให้กันแค่นั้นเอง นางก็ส่งสแนปมา พี่ลินก็ตอบไปแค่นั้น ตอบไป ส่ง นางก็ตอบมา แล้วก็พี่ลินก็ตอบไปอีก ก็คือเอาจริงๆแล้วพี่ลินก็บ่ได้สนใจแล้วนะคะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองบ่มีเวลาให้เขา ก็คือตอบเขาถามคำตอบคำนั่นแหละ เพราะว่านายเป็นคนที่เลือกที่จะไปเองน่ะเนาะ เราก็ไม่ได้ อะไรเราก็บอกแค่ว่าเรางานเราเยอะช่วงนี้งานเราเยอะเพราะว่าเราขึ้นรับตำแหน่งใหม่เราไม่มีเวลาอิหยังประมาณนี้คืองานบ่ตรงกันนายก็เลือกที่จะเดินออกไปเองบ่ติดต่อกลับมาเองนะคะพี่ลินก็บ่ได้เดือดร้อนอิหยัง เพราะว่าพี่ลินก็อยู่ซื่อๆเนาะพี่ลินก็เลือกหน้าที่การงานเพราะว่าหยังฮู้บ่ ถามว่านายเคยต่อว่าเมื่อ2มื้อที่แล้วนายส่งสแนปกลับมาว่าให้พี่ลินว่าเป็นหยังเธอคือเฮ็ดแต่งานทำไมมีแต่งานงานงาน Why you just have work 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 all the time คือพูดทุกอย่างคือทำทุกอย่างเวลาที่จะนัดกันออกไปกินข้าวไปโน่นนั่นนี่ไปหากันเนี่ยพี่ลินก็จะบอกเลยว่าฉันไปไม่ได้ ฉันต้องทำงานก็แม่นอีหลีเพราะว่าพี่ลินก็เฮ็ดงานตลอดอยู่แล้วเขาหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วพี่ลินก็บ่ได้หยุดอีหยังประมาณนี้เพราะว่างานช่วงนี้หลายออเดอร์เยอะ แล้วพี่ลินเป็นระดับหัวหน้าพี่ลินก็ต้องควบคุมดูแล้วถ้าพี่ลินปล่อยปละละเลยงานออกมาแย่มันก็เป็นความผิดของพี่ลินพี่ลินก็ต้องเอาเรื่องเอางานไว้ก่อนเพราะว่า ในการระดับความสัมพันธ์ของเฮาสองคนนี่ก็คือต่างคนต่างอยู่ก็คือเพิ่งคบกัน เขาบ่ได้มาเลี้ยงดูเขาบ่ได้มาช่วยพี่ลินใส่ค่าใช้จ่ายในชีวิตไม่ได้มา support อะไรพี่ลินอะไรประมาณนี้ทำไมพี่ลินต้องไปแคร์พี่ลินบ่แคร์นะคะ เพราะว่าที่พี่ลินเฮ็ดอยู่ตอนนี้การงานนะคะ ชีวิตพี่ลินต้องรับผิดชอบตัวเอง ทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งครอบครัวทั้งอยู่ทางเมืองไทยนะคะถ้าจะให้พี่ลินมาเลือกว่าโอ๊ยฉันไม่ทำงานหรอกฉันจะไปหาเธอ ฉันจะไปคบกับเธออย่าง มันบ่มีประโยชน์ มันบ่มีประโยชน์นะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ลินเห็นแก่เงินมากไปหรือเปล่าเห็นแก่งานจนไม่ห่วงชีวิต ในกรณีแบบนี้มันอาจจะใช่นะมันอาจจะใช่ว่าพี่ลินอาจจะแบบว่าเป็นคนที่ทำงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้ตัวเอง ให้คนรอบข้างอย่างประมาณนี้ ที่พี่ลินเฮ็ดแบบนี้เพราะหยังฮู้บ่พี่ลินมีเหตุผลนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ในระดับนี้คือเป็นความสัมพันธ์ ที่กำลังเริ่มต้นกำลังศึกษาดูใจกัน ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาหรือครอบครัว แล้วในสถานะที่พี่ลินเป็นอยู่ตอนนี้ก็คือพี่ลินต้อง support ตัวเอง พี่ลินต้องจ่ายมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลี้ยงดูครอบครัว ลูกสองคนพ่อแม่ นะคะ แล้วก็กิจการอะไรของพี่ลินที่อยู่ทางเมืองไทย พี่ลินต้องรับผิดชอบเองทุกอย่าง ค่าใช้จ่ายทุกอย่างพี่ลินต้องหาด้วยมือของพี่ลินเอง ไม่มีใครมา support พี่ลินนะคะ แล้วผู้ชายคนที่คุยอยู่กับพี่ลินเนี่ย เขาไม่ได้มา support อะไรพี่ลิน เขาไม่ได้มาช่วยอะไร เขาแค่ต้องการเวลาที่จะไปอยู่ด้วยกันกับเขาแค่นั้นเอง ก็ถ้าเกิดว่าพี่ลินมีเวลา พี่ลินก็ไป พี่ลินก็ไปนะคะ ถ้าพี่ลินก็เคยบอกแล้วว่าพูดกันตรงๆเลยว่าถ้าพี่ลินมีเวลาถ้าฉันมีเวลาถ้ามีเวลาตรงกันฉันก็จะไป แต่ถ้าฉันต้องทำงาน พี่ลินไปไม่ได้ พี่ลินก็บอกแค่นี้ เพราะว่าอันดับแรกที่พี่ลินจะเลือกคือหน้าที่การงาน เพราะว่าหน้าที่การงานนะคะ ที่พี่ลินทำอยู่ตอนนี้ มันเป็นตัวสร้างรายได้ เพื่อที่จะเลี้ยงตัวพี่ลิน เลี้ยงครอบครัวของพี่ลิน สร้างอนาคตของพี่ลินนะคะ เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้มาช่วย support อะไรพี่ลินเลยนะคะ พี่ลินไม่จำเป็นต้องเลือกเขา แต่ถ้าในถึงขั้นที่ว่าอยู่เป็นครอบครัวนะคะ เป็นครอบครัวกันแล้ว อยู่ด้วยกันแล้ว แชร์ค่าใช้จ่ายทุกอย่างช่วยกันแล้ว support ซึ่งกันและกันแล้ว ถ้าเป็นความสัมพันธ์ณจุดๆนั้นน่ะ พี่ลินยอมนะคะ พี่ลินยอมที่จะเสียสละ อ่ะเอาอย่างสมมุติว่าวันอาทิตย์ใช่ไหมเออวันอาทิตย์ ก็จริงๆแล้ววันอาทิตย์พี่ลินทำไม่ทำก็ได้แล้ว แต่พี่ลินต้องไปตรวจงานประมาณแค่4-5 ชั่วโมงพี่ลินก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยพี่ลินก็ทำได้ แต่ถ้าในระดับถึงขั้นที่ว่าเราเป็นครอบครัวกันแล้ว พี่ลินก็ต้องแบ่งแยกเวลาตรงนี้ให้กับครอบครัวให้กับเขาด้วยนะคะแยกแยะให้ออกนะในช่วงสัมพันธ์ที่เรากำลังคบกัน เริ่มดูใจกันนะคะ พี่ลินจะเลือกเอาหน้าที่การงานของพี่ลินอันดับแรกนะคะ ชีวิตของพี่ลินอันดับแรก แต่ถ้าเป็นช่วงระยะที่เป็นครอบครัวกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้ว พี่ลินจะให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่าเรื่องงานนะคะ แล้วการหลักเกณฑ์ในการเฮ็ดงานในประเทศนอร์เวย์นี่คือกัน ถ้าคุณมีลูกนะคะ ถ้าคุณมีลูก ถ้าสมมติว่าวันนั้นน่ะ เป็นวันทำงานของคุณ แต่ถ้าลูกคุณป่วย คุณก็สามารถลางานได้ แล้วคุณก็ได้เงินเดือนเหมือนเดิมนะคะ ในกฎหมายของประเทศนอร์เวย์นี่คุณสามารถลางานได้ถ้าลูกของคุณน่ะ ป่วยนะ คุณก็หยุดงานไปดูแลลูกได้ คุณก็ได้ค่าแรงเหมือนเดิม อันนี้มันเป็นกฎหมายนะคะ มันเป็นกฎหมายของเขา เพราะว่ากฎหมายในประเทศนอร์เวย์เนี่ยคือตามจริง ๆ แล้วอ่ะเขาจะให้ความสำคัญกับคำว่าครอบครัว กับคำว่าเด็กกับคำว่าลูกนะคะ แต่ในตอนนี้สถานะของพี่ลินกับเขาก็คือเพิ่งคุยกันนะคุณ ฉันจะไปให้ความสำคัญอะไรมากมาย ถ้าคุณรับตรงนี้ไม่ได้ เราก็ไปด้วยกันไม่ได้ ก็เขาก็ส่งข้อความกลับมาขอคุยขออย่างเหมือนเดิม พี่ลินก็คุย ถามว่าก็คุยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้โกรธกันอย่างที่พี่ลินบอกพี่ลินก็ตอบ เขาถามมาก็ตอบไป ถามมาก็ตอบไป เออเขาก็บอกพี่ลินว่าทำไมเธอทำแต่งานนู่นนั่นนี่ก็มาว่าพี่ลินเนาะว่าไม่มีเวลาให้กับตัวเองเลยทำไมทำแต่งานงานงาน ก็ฉันต้องทำงานสิคะ เพราะว่าฉันมีค่าใช้จ่ายรออยู่ ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันต้องดูแลตัวเอง support ตัวเอง support ลูก support ครอบครัวนะคะดิฉันจะไม่เอาหำตอนไหนมาขัดขวางความก้าวหน้าของพี่ลินเด็ดขาด แต่ถ้าอยู่ในระดับพี่ลินขอย้ำอีกรอบ ถ้าอยู่ในระดับของคำว่าครอบครัวนะคะ พี่ลินจะให้ความสำคัญกับเขามากกว่าณตอนนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่พี่ลินเฉยๆบ่ได้ตื่นเต้นบ่ได้หยังเพราะว่าพี่ลินมีตัวเลือก มีตัวเลือกอยู่แล้ว คนใกล้ตัวก็มีนะคะ การที่เฮาจะเลือกคนที่เขาจะเข้ามาในชีวิตเฮาอยู่กับเฮานี่ คือต้องความรักอย่างเดียวนะคุณความรักอย่างเดียวพี่ลินบอกเลยมานะอายุ 43 ปี 44 ปีแล้วเนี่ย ความรักอย่างเดียวน่ะ มันไปกันไม่ได้หรอกอีหลีนะคะ คุณไม่ต้องมาดราม่าไม่ต้องมาแบบโรแมนติกมาก โอ้ยเรารักกันอยู่ที่ไหนอยู่ห่างกันแค่ไหน เราก็จะรอกัน เพราะว่าเรามีความรักที่จริงใจให้กัน no นะคะ ถ้าคุณรักกันมากแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่มีเงินไม่ support ซึ่งกันและกัน ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นานหรอกคุณนะคะ ความรักน่ะมันจะตื่นเต้นจะช่วงแรกๆนั่นแหละนะ คือช่วงแรกๆอะไรเนี่ยชี้นกอะไรนะชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกอะไรของเขาพี่ลินก็พูดไม่ถูกนะน้ำต้มผักจังว่าหวานอะไรประมาณนี้นะช่วงแรกๆก็อาจจะใช่ทุ่มเททุกอย่างนะคะ แต่หลังๆไปถ้าอยู่ด้วยกันนานๆไปแล้วคุณจะรู้นะคะ คุณจะรู้นะแล้ววันหนึ่งถ้าคุณอยู่ด้วยกันไปแล้ว ฝืนอยู่ด้วยกันไปแล้วแล้ววันหนึ่งไม่มีอะไรจะกินนั่นน่ะนั่นแหละความแตกแยกมันจะมานะคะแล้วพี่จะบอกไปเลยนะฝรั่งประเทศนอร์เวย์เนี่ยการเลือกคู่การเลือกคนของเขาเนี่ยเขาจะเลือกเอาที่ความเหมาะสมนะคะ เพราะว่าเรื่องเศรษฐกิจเขาจะเรียกอะไรอะความเป็นอยู่ค่าครองชีพของเขานี่สำคัญมาก เพราะว่าประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่ค่าครองชีพสูงนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นอ่ะเขามีรายได้เยอะๆมาก เขามีรายได้เยอะมาก เขาเหลือเฟืออะไรประมาณนี้เขาก็ไม่ worry เขาก็ไม่แคร์หรอกว่าคู่ชีวิตของเขาจะเป็นยังไงอย่างคนที่เป็น pensjonist พังชูนอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ไม่ต้องดิ้นรนอะไรเยอะเขาก็มีรายได้ของเขามาทุกเดือน เขาจะหาเมียแบบไหนก็ได้ไปเอาเมียคนไทยมาอยู่เฉยๆมาอยู่แค่เป็นเพื่อนฉันนั่นแหละเราก็อยู่กันไปน้องแน่งน้องแน่งแบบตามประสาคนแก่มีเพื่อนคุยอะไรไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าคนที่เป็นคนที่แบบรุ่นๆขึ้นมา เพิ่งเป็นวัยที่เริ่มทำงาน เป็นวัยที่เริ่มสร้างตัว เขาจะหาคนที่เข้ามาแล้วก็ support ซึ่งกันและกันได้ เขาจะเลือกเอาที่ความเหมาะสมนะคะ ถ้าใครมาอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าผัวเมียบางคู่นั่นผัวอย่างหล่อปานเทพบุตร เมียว่ามันอีหยังบ่อยากเว้าแล้วนะคืออึ่งยืนนี่ก็มีนะคะหน้าคือขี้ข้างขากนี่ก็มีอีหยังประมาณนี้พูดก็ไม่ได้บูลลี่นะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะคะ คือบางคนนั่นเขาไม่ได้คำนึงถึงหน้าตาเลยซ้ำนะคะ บางคนหลายที่คนที่นี่พี่ลินเจอเยอะมากๆเลยผู้ชายหล่ออย่างเทพบุตร แต่เมียดูไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ก็มีแต่ว่าเขามีความเข้าใจกัน คุยกันรู้เรื่องปรึกษากันได้ทุกเรื่องเป็นเพื่อนกันได้ เป็นคู่ชีวิตกันได้ support ซึ่งกันและกันได้นั่นแหละ คนที่นี่นะคะเขาจะเลือกเอาที่ความเหมาะสม เขาไม่ได้เน้นเอาเรื่องความรักเป็นใหญ่นะ เพราะว่าถ้าคนมาอยู่ที่นี่คุณก็จะรู้เศรษฐกิจที่นี่ค่าครองชีพที่นี่สูงมากนะคะมื้อนี้ก็มาคุยกันเรียกน้ำย่อยซื้อเล็กๆน้อยๆเพราะว่าพี่ลินมีเวลาค่อนข้างที่จะน้อยนะวันนี้เพราะว่าต้องออกไปช้อปปิ้งนิดนึงออกไปซื้อของนิดนึงเพราะว่าเฮ็ดแต่งานบ่ได้มีเวลาออกไปซื้อของเลย เดี๋ยวยังไงมีอะไร มีคอนเทนต์ ค่อนข้างจะมีคอนเทนต์เยอะอยู่ เดี๋ยวยังไงพี่รินจะมาทำคลิปเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าพี่รินมีวันหยุด2วันนะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ